ด้วยสัจจะที่ฉันปฏิญาณให้ไปฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง
เพชรงามล้ำค่า มุทิตาราตรี นางบุษบาวงพิมล พยาบาลวิชาชีพเชี่ยวชาญ
ฉันรู้สึก
รองผู้อำนวยการฝ่ายการพยาบาลโรงพยาบาลร้อยเอ็ด
โชคดีที่ได้เกิดมา สวมเครื่องแบบสมญาข้าราชการ และได้ทำภาระ หน้าที่สำคัญรับใช้งานเพื่อพ่อหลวงแห่งไทย สารประโยชน์ของชาติและปวงประชา เหมือนคำสัตย์สัญ
นางอัญชลีแก้วศรีใส พยาบาลวิชาชีพชำนาญการพิเศษ รองหัวหน้าพยาบาล ด้านบริหาร
หลักธรรมคำใจภาคภูมิในเกียรติยศศักดิ์ศรี จะเดินตามรอยเท้าของพ่อด้วยความตั้งใจ จะเติมเต็มความหมายข้าราชการที่ดี
นางสาววิรัตดาสารโภค พยาบาลวิชาชีพชำนาญการพิเศษ หัวหน้ากลุ่มงานการพยาบาลผู้ป่วยศัลยกรรมคนที่หนึ่ง
เพื่อชาติไทย สูงที่สุดของชีวิตคนหนึ่งคน ต้องพิสูจน์ว่าตนได้
นางทองใสคงวัน พยาบาลวิชาชีพชำนาญการพิเศษ หัวหน้าหน่วยสองกล้อง
ปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง
ยึดมั่นหัวใจ
นางปราณีทาบึงการ พยาบาลวิชาชีพชำนาญการพิเศษ กลุ่มงานการพยาบาลผู้ป่วยนอก
รับใช้ประชาชน ทุกคนเท่าเทียมกัน มั่นคงความดีตลอดไป
นางพิสมัยสัตนาโค พยาบาลวิชาชีพชำนาญการพิเศษ กลุ่มงานการพยาบาลผู้ป่วยนอก
สวมเครื่องแบบสม ญาข้าราชการ และได้ทำภาระ หน้าที่สำคัญรับใช้งานเพื่อ
นางราณีวรรณจันทรวารี พยาบาลวิชาชีพชำนาญการพิเศษ กลุ่มงานการพยาบาลผู้ป่วยนอก
ด้วยความตั้งใจ จะเติมเต็มความหมายข้าราชการที่ดี มอบชีวิตทุ่มเทให้
นางอุรารัตน์จำลองเพ็ง พยาบาลวิชาชีพชำนาญการพิเศษ กลุ่มงานการพยาบาลผู้ป่วยนอก
สูงที่สุดของชีวิตคนหนึ่งคน ต้องพิสูจน์ว่าตนได้ทำอะไร
นางสาวพนิดาบุญสุข พยาบาลวิชาชีพชำนาญการพิเศษ ผู้ช่วยหัวหน้าห้องผ่าตัด
ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง
ด้วยสัจจะที่ฉันปฏิญาณให้ไปฉันภูมิใจ
นางวัฒนาบัวเบิก พยาบาลวิชาชีพชำนาญการ หอผู้ป่วยเบญจสิริสี่
ทนคุณให้ พ่อหลวงและแผ่นดิน
นางจารุวรรณอัฐสมุทร พยาบาลวิชาชีพชำนาญการ กลุ่มงานการพยาบาลวิสัญญี
ไม่ต้องกล่าวคำลา อะไรให้ใจมองมน
นางแพงศรีประภากรพิไล พยาบาลวิชาชีพชำนาญการ กลุ่มงานเวชกรรมสังคม
ไม่ต้องโบกมือลา น้ำตาไม่ต้องไหลหลั่ง เสียงกระซิบยัง
นางวราพรบริบูรณ์ พยาบาลเทคนิคชำนาญงาน หอผู้ป่วยกุมารเวชกรรมสอง
จะอยู่แห่งไหน แม้ไกลหรือไกล ขอเพียงเรามีใจ
นายอุทินรูปเหมาะ พนักงานช่วยเหลือคนไข้สอสาม กลุ่มงานการพยาบาลผู้ป่วยผ่าตัด นางละอองดาวพลเกต พนักงานช่วยเหลือคนไข้ กลุ่มงานการพยาบาลผู้ป่วยนอก นางละอองนิลผาย พนักงานช่วยเหลือคนไข้ หอผู้ป่วยมะเร็งชั้นเจ็ด
เอ่ยคำลาถึงคราที่ต้องลาจาก ให้ความรัก
นายวันชัยอาจคำไพร พนักงานห้องผ่าตัด กลุ่มงานการพยาบาลผู้ป่วยผ่าตัด
ก่อนจะจากมองตา ซึ้งใจไม่ต้องอื้อ
นายสายชนอินพลับ พนักงานเปล กลุ่มงานการพยาบาลผู้ป่วยอุบัติเหตุและฉุกเฉิน
ซึ้งใจแม้ในดวงตา
นายประเทืองรัตนพันธ์ พนักงานเปล กลุ่มงานการพยาบาลผู้ป่วยอุบัติเหตุและฉุกเฉิน ดังเพชรงามล้ำค่าผ่องลาสี ดังเพชรงามน้ำดีที่กล่าวขาน ดังเพชรงามน้ำหนึ่งซึ้งดวงมาร ดังเพชรงามสวยตระหง่านตระการตา ร้อยความรักร้อยผูกพันในวันนี้ ร้อยความดีร้อยห่วงใยให้ห่วงหา ร้อยวจีร้อยรักร้อยศรัทธา ร้อยบทกลอนร้อยวาจาสัญญาใจ ร้อยพี่น้องร้อยความรักสมัครสมาน ชาวกลุ่มการเนรมิตจิตผ่องใส ร่วมอิ่มเอมเปรมปรีที่เส้นชัย ด้วยสายใยความคิดถึงตรึงอุรา คือเพชรแท้เพชรงามนามลือเรื่อง ความปราดเปรื่องฝากไว้ให้รักษา คุณความดีดั่งแสงทองส่องนำพา สง่างามทรงคุณค่าพยาบาล ประพันธ์โดยคุณจุลาลัยชัยหานาม พยาบาลวิชาชีพชำนาญการพิเศษ เพชรงามล้ำค่า นางฟ้าสีขาวชาวโรงพยาบาลร้อยเอ็ด ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด